ความรักครั้งนี้รอดแน่ถ้าเกิดคุณทำสองสิ่งนี้ คิดว่าน่าจะมีหลายๆคู่ที่กำลังมองหาวิธีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับความรักของฉันไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะรอดไหมวิ่งตามเขาตลอดไปใช่ไหมหรือว่าจะหยุดหรือว่าจะถอยดีแต่เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนครับถ้าเกิดคุณยังอยากจะให้รักของคุณนั้นกลับมาหวานชื่นเหมือนเดิมหรืออย่างน้อยๆนะครับประคองรักในช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนเว้ยคุณก็ลองใช้สองข้อนี้ดูนะครับลองไปปรับดูนะข้อที่หนึ่งต้องไม่ชวนทะเลาะ ผมเข้าใจนะว่าคนเราร้อยพ่อพันแม่ วันหนึ่งมาเจอกันรักกันหวานชื่นแต่สุดท้ายอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติและสิ่งที่ผมพูดในข้อนี้ไม่ได้บอกให้คุณเฮ้ยโค้ชเอ็มบอกว่าห้ามทะเลาะเลยเว้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าทุกครั้งที่คุณทะเลาะอาถามจริงๆนะคุณรู้สึกไงครับเฮ้ยฉันทะเลาะฉันดีใจจังเลยสนุกจังเลยมีความสุขจังเลยจริงเหรอครับ ผมว่าไม่น่าใช่แต่ผู้ชายอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ทำให้ต้องหงุดหงิดทำให้ต้องทะเลาะตลอดเลยผมจะบอกว่าโอเคมันมีได้แต่ ในเมื่อคุณหวังผลอนาคตว่าเอ้ยถ้าเกิดทะเลาะฉันก็ไม่ชอบฉันก็ไม่รู้สึกดีแล้วก็มีโอกาสที่จะเลิกลาในวันข้างหน้าด้วยคุณรู้ใช่ไหมครับถ้าคุณรู้คุณลองลดตรงนี้ดูอาจจะเคยทะเลาะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเงี้ยก็อาจจะเหลือวันละครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งดูเข้าใจแหละว่าบางครั้งมันอาจจะยากเนาะแต่ถ้าเราทำนะครับความรักจะค่อยๆกลับคืนมาสู่ปกติได้แต่แน่นอนถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องสนใจหรอกเลิกก็เลิกไปเลยถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณตั้งใจจะเลิกถ้าตั้งใจเลิกโอเคครับก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เทคนิคบอกไปสองข้อนี้แต่ถ้าเกิดคุณกำลังหาวิธีการอยู่ตามผมมานะครับหลังจากข้อแรกที่คุณรู้แล้วว่าเออถ้าเกิดฉันทะเลาะมากๆฉันก็ไม่ค่อยรู้สึกดีไม่มีความสุขด้วยทำยังไงนะฉันถึงจะปรับลดตรงนั้นได้บางคนอาจจะนั่งสมาธิเฮ้ยฉันกำลังจะหงุดหงิดแล้วนับหนึ่งถึงยี่สิบอะไรก็ว่าไปมันช่วยได้นะครับถ้าเกิดคุณตั้งใจจะลดละเลิกจริงๆและมาสู่ข้อที่สองครับต้องไม่นอกใจแม้แต่นิดแต่น้อยแต่เล็กเพราะว่าหลายๆคนคิดว่าการที่เราไปเขาเรียกว่ามันบางคนอาจจะไม่ใช้คำว่านอกใจนะแค่อยากไปคุยกับเพื่อนคนนึงเรารู้สึกแบบเออรู้สึกดีกับเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนต่างเพศอย่างเงี้ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับในเวลาปกติเว้ยหรือว่าเพื่อนของคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเออคุณก็สนิทกันหรือว่ารู้จักกันทั้ง สามสี่ คนก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดไม่ใช่การที่คุณจะไปพูดไปคุยไปแชทไม่ว่าจะในเกมบนออนไลน์ บนสื่อโซเชียลต่างๆพิมพ์คอมเมนต์ต่างๆคุณอาจจะต้องระมัดระวังขึ้นอย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการใจผู้ชายนั้นคืนก็แล้วแต่คุณนะครับจะไปพิมพ์จะไปชมใครอันนี้แล้วแต่คุณเลยแต่ถ้าเกิดเราต้องการหัวใจเขาอยู่เราต้องการคงรักของฉันให้มันยืนต่อไปได้เราก็ต้องปรับลดตรงนี้เหมือนกันคุณอาจจะคิดว่าทำไมผู้ชายไม่ทำก่อนไม่จำเป็นครับเราอาจจะควบคุมความคิดคนอื่นไม่ได้เราอาจจะควบคุมความคิดของแฟนของผู้ชายไม่ได้ แต่เราควบคุมความคิดของเราเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะทำไม่ทำก็ช่างเขาวันหนึ่งไม่ต้องคบกันเลิกกันก็แล้วแต่เขาแต่เราคุมอารมณ์คุมตัวเราดีที่สุดแล้วหรือยังแน่นอนว่าการคบกันมันจะต้องก้าวมาคนละก้าวใช่ไหมแต่ทำไมคุณจะต้องรอเขาก้าวก่อนคุณก้าวก่อนเลย ถ้าเกิดก้าวแล้วเขาไม่ยอมก้าวมาเออถ้างั้นเลิกลาอะไรก็ว่าไปอีกทีหนึ่ง แต่ทำตัวเราให้ดีที่สุด ให้วันหนึ่งถ้าเกิดจำเป็นจะต้องเลิกให้เขาคนนั้นรู้สึกถึงความรักที่คุณอ่ะมีให้เขาคนเดียวโคตรเจ๋งไม่มีใครให้อีกแล้ว ทำดีที่สุดแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณเองซึ่งผมคิดว่าคุณก็ไม่อยากจะกลับไปคบกับเขาแล้วแหละเพราะว่าคุณพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆคุณก็จะดูดีขึ้นสวยขึ้นเก่งขึ้นรวยขึ้นตอนนั้นก็มีโหผู้ชายเข้ามาในชีวิตให้คุณเลือกเต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะครับดังนั้นความรักครั้งนี้รอดแน่และไม่ใช่รอดธรรมดานะครับคุณอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่าดีกว่าและดีกว่าในวันข้างหน้าก็ได้จงใช้สองข้อนี้ได้เลยครับ